ครับมาดูบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่สร้างโดยผู้รับเหมาคุณคณากรนะครับก็เป็นบ้านกออิชาปูนนะครับไม่ใช่บ้านโฟมนะครับเพราะฉะนั้นเป็นผู้รับเหมาที่ทำบ้านก่อสร้างได้ทั้ง กออิชาปูนปกตินะครับหรือจะเป็นบ้านโฟมนะครับบ้านหลังนี้นะครับนี่ก็เป็นคุณคณากรที่ยืนใส่เสื้อชมพูนะครับกับช่างแมนนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของทางขึ้นที่จอดรถนะครับเตรียมที่จะเทนะครับตอกเข็มไว้เรียบร้อยนะครับในส่วนนี้ นะครับ นี่คือส่วนของเสาเข็มที่ ตอกไว้นะครับแล้วก็จับระดับนะครับที่ปักหมุดแดงๆไว้นี้นะครับก็เป็นการจับระดับนะครับส่วนด้านในนู้นนะครับ ทีมงานก็กำลังทาสีอยู่ด้านข้างนะครับก็เป็นการเก็บงานนะครับนี่ทำเสารั้วค่อนข้างสูงนะครับ ก็หลังนี้ตอนที่คุมงานก็พี่นิดก็เป็นคนคุมงานบ้านหลังนี้ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของใกล้เสร็จแล้วนะครับก็เก็บงาน ส่วนต่างๆนะครับทางขึ้นที่จอดรถแล้วก็พื้นรอบบ้านนะครับก็ขอบคุณที่สนับสนุนการใช้สี นิปปอนเพนต์นะครับจากมิสเตอร์เพนนะครับโดยเฉพาะรุ่นนิปปอน Five in One นะครับใช้อยู่ที่นี่นะครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับวันนี้ก็มาเก็บผลงานของคุณคณากรให้ดูใครที่สนใจในการสร้างบ้านนะครับผมสัญชัย ขนานกับอาจารย์สำเริงนั้นเราไม่ได้รับเหมานะครับแต่เรามีผู้รับเหมามืออาชีพผู้รับเหมาที่ดีนะครับที่ รับงานจากแฟนรายการนะครับก็สามารถติดต่อได้ครับเบอร์ผมก็ 0917893563 ครับ 0917893563 หรือ Line ID @sunchai ครับ นี่ก็ส่วนหลังคานะครับก็เป็นหลังคา จาก CPAC ของ SCG นะครับฝ้าก็จะเป็นฝ้าระบายอากาศครับ ก็เข้าหลักการนะครับ 5D วัสดุดีเครื่องมือดีเทคนิคดีผู้รับเหมาฝีมือดีและทัศนคติเป็นบวกที่ดีเพื่อให้ได้บ้านที่ออกมาดีนะครับเอาอีกทีหนึ่งครับนี่ครับวัสดุดีก็เป็นในส่วนของปูนฉาบนะครับก็ใช้เสือมอต้านะครับสำหรับงานฉาบครับขอบคุณผู้รับเหมาอย่างคุณคณากรที่เรามาเก็บภาพบรรยากาศกันครับแล้วก็ขอบคุณที่ใช้สีนิปปอนเพนท์ รุ่น Five in One จากมิสเตอร์เพนนะครับมีจำหน่ายที่มิสเตอร์เพนทุกสาขาครับ